ประกอบประกอบเครื่องมือหากินครับประกอบเครื่องมือหากิน อันนี้ทีจังเลยครับอันนี้ไว้ทำไมครับเนี่ย ไว้ทำไมครับทีจังเลย
ยกดักกุ้งครับกุ้ง
ดักกุ้งอยู่กับพี่อะไรครับเนี่ย
พี่สอครับ
พี่สอกับพี่อะไรเอ่ย
วินัยครับ วินัยครับ
วินัยเนาะ
ครับ โอ้ยนี่มันแข็ง
นำมาหาอยู่หากินนะครับ คนกุดหินไม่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 อดตายนะครับ ขยันนะครับ อันนี้ อันนี้เราดูบรรยากาศนะครับ การยกยอนะครับ ที่เขื่อน
เอามือเนี่ย
ระบายน้ำบ้านกุดหินนะครับ อันนี้ยกกุ้ง ยกกุ้ง
กุ้งกุ้ง เปลี่ยนจากปลาเป็นกุ้ง
ทีทีนี้ได้กุ้งใช่ไหม
ครับ
เอาดูผลงานนะครับครั้งแรกเป็นไง
ข้าม ว่ากุ้ง
โอ้ได้แล้วครับ กุ้งกุ้งจริง ๆ ครับ กุ้งโชว์กล้องนะครับ
โอ้กุ้งมาแล้วนี่
กุ้งมาแล้วครับ กุ้งมาแล้วเอาจับจับจับ เออนี่ครับ
กุ้งเริ่มมาแล้ว
กุ้งเริ่มมาแล้วนะ
หาอยู่หากินครับ เปลี่ยนแล้วนี่ก็จะเปลี่ยนแล้วครับเนี่ยเริ่มจะเปลี่ยนแล้วใช่ไหม <laughs> เราก็จะเอากุ้งเหมือนกัน อ่าครับ กุ้งนี่ต้องไปทำกุ้งเต้นเนาะ <laughs> กุ้งเต้น
กุ้งมันจะมาเฉพาะกลางคืน
อ๋อกลางคืนนี้เริ่มเริ่มมาแล้วใช่ไหมครับ อ๋อเทคนิคการการเปลี่ยน ยอจากยอห่างเป็นยอถี่นี่ก็ต้องกลางคืนนะครับ ดูน้ำไหลนะครับ น้ำไหลไม่แรงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าใต้น้ำกับบนน้ำมันเริ่มจะเท่าๆกันแล้วเนาะเนาะพี่เนาะเหมือนมันเออเออเอาเนาะมันเขาปล่อยเรื่อยๆเอา ไม่ไหลแรงนี่แหละครับ ยกอีกแล้วเป็นไงผลงาน ชึบเออ
มาแล้ว
กุ้งมาแล้วครับ กุ้งมาแล้วครับอ่ะจับกุ้งกุ้ง
นี่นะนี่
อ่ากุ้ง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  ระวังจะกิ้งนะครับ ระวังจะกิ้งเอาค่อยๆครับ <laughs> เดี๋ยวจะกิ้งออกกล้องนะครับ ตอนนี้ก็
นี่ เออทำหน่อย
โน้เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วครับ
แสดงว่าขาดึงมันแข็งโพด
อืม ดูบรรยากาศนะครับ ที่เขื่อนกุดระบายน้ำบ้านกุดหินครับ หาอยู่หากินนะครับ
นี่ยกบานหมดแล้ว
บ้านทะเลบ่ได้มาได้กับใจนี่เลย
<laughs>
เบิ่ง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 หน้าเบิ่งหน้า ยายเอ็นยายเอ็น
อืม ครับ
บ้านเลี้ยวได้ไม่ได้ยังอยู่
เพจ สุ
เออ
สูงเนินบ้านฉันครับ ดูบรรยากาศดีๆครับ
บ่ผิดหวังบ่ผิดหวังเลย
น้ำมานะครับ บางคนก็กำลังกังวลนะครับ ว่ารอบสามรอบสี่รอบห้าแต่บ้านกุดหินนะครับไม่กังวลเนาะก็ดีใจ <laughs> ก็หาอยู่หากินครับ เพราะว่าไรนาไม่ห่วงแล้วใช่ไหมไปมารอบแรกแล้วใช่ไหม <laughs> รอบแรกมันก็ไปหมดแล้วครับ
รอบแรกก็ไปหมดแล้วเน่าหมดแล้ว
เน่าหมดแล้ว รอเขาประกาศภัยพิบัติเนาะเขาประกาศอยู่แล้วเหรอเนาะ
ครับ
ไม่ประกาศกับเซตเดี๋ยวที่นี่
ประเทศ นี่แหละมีรูปมีอะไรส่งให้เขาเอา
ครับส่วนมากก็
ก่อนเจอแต่ภัยแล้งปีนี้เจออุทกภัย
สองปีซ้อนเลยชาวไร่ชาวนาเนาะ
โอ้ยไม่รู้ปีไหนดีเลย
ได้ข่าวว่าสูบน้ำเข้านากัน เดือนหนึ่ง น้ำท่วมจ้อย <laughs> เออเสียดายเสียดายค่าน้ำมันสูบน้ำเนาะ
ท่วมจ้อย น้ำก็ไม่มีสูบ
<laughs> ไม่มีสูบอีกต่างหากสูบก็ยากเนาะแย่งกันอีก อ๋อนุ่นมีแต่เซียนกุ้งใช่ไหมเต็มเลยกำลังใส่
ตอนนี้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไปกุ้งแล้ว
กุ้งกุ้งเปลี่ยนเป็นกุ้งกันแล้วโอ้อ้าว
อ่านี่ไงวางแก้ว
ได้แล้วครับกุ้งมาแล้วครับพอได้กินนะครับพอได้กิน อาจจะตัวเล็กนิดนึงนะครับ
แก้วของตาจอม
อ่านะครับก็ได้กุ้งครับหนึ่งกุ้งครับ โอ้เรานี่เราสองมือใช่ไหมผัดกันใช่ไหม
ได้
<laughs>
แต่กุ้งต้องรอพักหนึ่งต้องค่ำๆเดี๋ยวคนจะมาเยอะอยู่
โอ้มีคนเยอะอยู่เลยนะใช่ไหมนั่นฝั่งนู้นก็เต็มเลยนะครับ นั่นก็กุ้งเหมือนกันครับ
กุ้ง น้ำมันมากครับ โอกาสได้มัน มี
มีสูงเนาะ
ครับ น้ำ ไม่มากไม่ได้
ครับ
โอ้ เดี๋ยวดันใหญ่เลยเว้ย ยกขึ้นเนี่ยคุมเลยนะ มันจะเส้นขา
งานนะครับ ผลงานของพี่สอครับเป็นไงโอ้ครับ กุ้งมาแล้วกุ้งมาแล้วค่ำแล้วครับกุ้งมาแล้ว มาดูตัวกุ้งกันนะครับ อืม กุ้งมาแล้ว ครับ กุ้งมาแล้วครับกุ้งมาแล้วหลายตัวด้วย ค่ำๆแล้วตกยอกุ้งนะครับ
ทำอีกแล้ว โอ้กุ้งตัวใหญ่ไว้วันนี้
กุ้งมันขึ้น
มาโดนยัง มาเมื่อกี้ดิ เนี่ย อืม เมื่อกี้มีแต่กุ้งฝอย วันนี้รู้สึกว่ากุ้งตัวใหญ่
เป็นอุปกรณ์แล้วนะครับ
เปลี่ยนอุปกรณ์แล้ว
เป็นยอกุ้งแล้วเนาะ ค่ำแล้วกุ้งมันขึ้นเนาะ
เออสวยไม่ต้องเอาเป็นลึกลึกหรอก
เอาละครับ ค่ำแล้วก็ใส่ยอกุ้งกันนะครับ
โอ้
หาอยู่หากินครับ
ขอขอช่วยย้ำมาสักหน่อยป่ะ
วิถีถิ่นไทยครับ
ฮะ
เดี๋ยวจะไปเอาถัง
มา